นางนิ่ม มันพาผู้ชายเข้ามาอีกแล้วใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะกำลังสนุกเลยอะพี่ หนูขออีกสักจุ๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูจ่ายให้เพิ่ม
เราไปจากที่นี่กันไหมแม่ไม่อยากเห็นลูกต้องเจ็บปวดทรมานแบบนี้อีกแล้วนะลูก
เราไปไหนไม่ได้หรอก เงินติดตัวผมไม่มี
มัวทำอะไรกันอยู่ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วไอ้โอ๊ตข้าวกูเสร็จหรือยัง มองอะไรแกเสื้อผ้าในตู้กูมันจะหมดแล้วนะเว้ย มันใช่หน้าที่ของมึงไหมผัวโง่ ไอ้สารแหน่ เฮ้ย